คณะกรรมาธิการ ICT วุฒิสภาเชิญภาครัฐและเอกชนกว่า 30 หน่วยงานร่วมสัมมนา เพื่อพิจารณาแนวทางการใช้ Data Center และ AI สำหรับผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ รองรับการลงทุนจากไทยและต่างประเทศ พร้อมเร่งออกนโยบายและกฎหมาย เพื่อให้ AI ถูกพัฒนาและใช้อย่างมีความรับผิดชอบ และสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม นายสุวิทย์ ขาวดี สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดสตูล ในฐานะประธานคณะทำงานพิจารณาศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์จาก Data Center และปัญญาประดิษฐ์เปิดเผยว่าการจัดงานสัมมนาแนวทางการใช้ประโยชน์จาก Data Center และปัญญาประดิษฐ์ในการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย ที่ห้องประชุมสัมมนาชั้น B1 อาคารรัฐสภา ในประเด็นเรื่อง Data Center และ AI ซึ่งปัจจุบันเป็นกลไกสำคัญต่อเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย ที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ จึงต้องมีการสร้างมาตรการรองรับที่ชัดเจน โดยเฉพาะด้านจริยธรรมความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์จาก Data Center และปัญญาประดิษฐ์เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางดิจิทัลอาเซียนและ Financial Hub ทั้งนี้คณะทำงานจะเร่งสรุปข้อเสนอ และนำเสนอต่อกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการโทรคมนาคมของวุฒิสภาภายในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ในลำดับต่อไป